ตายหา ตายเลยเพราะคุณรู้คนเดียวเห็นไหม
ทำไมวะ เด่นเป็นสง่าก็จริง ตีไปละ
บ้าจริง เฮ้ยอย่าต่อบล็อกมั่วไอ้รุด อันนี้
จ้ะ
ขอคอย แมวค่ะ
พอแล้วสูงแล้ว
ถ้าเกิดน้องเขียวเกิดนี่ทำงานเนี่ย
ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน
เกิดยังไม่ทันจะทำเสร็จเลยเกิดละ อ้าวปัญญาหมดแล้ว ไอ้อย่าตีตายรอบนึง อย่าตีครับคุณรถไม่งั้นผมจะใช้
ดีละ
มาตรการเด็ดขาด
ไม่เอา
แล้วใครแม่งใครแล้วใครมันโดเนื้อในเครื่องหมูเด้งผม
<laughs> ไม่รู้ดิ
คุณเหรอ
เฮ้ยอย่า
ไม่ใช่หรอก มันน่าจะไม่หมดหรอกผมง่าย เมื่อกี้ก็เว็บ แมวแล้วไม่รู้ แรกๆถ่ายอยู่นะฮะ หาไหนเพิ่มเดตามอง อย่ามองตาฉันได้ไหมเขียวอยู่ไหมคุณรู้ครับผมขอถามไว้อย่างนึง ครูอะไรที่คุณรู้จัก ครูอะไรที่ดังนะฮะดังแล้วคุณก็รู้จักอะฮะครูอะไรฮะ
ฮะ ไม่รู้ครับ
คุณไม่รู้เหรอ
เออ
ไม่รู้จัก
กูไม่รู้จัก
เห็นไหม เป็นเด็กทารกเพิ่งเกิดมา
กูไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแล้วที่คุณเข้าเว็บโบเว็บอะไรนี่คุณ ไม่รู้อีกเหรอ
เข้าไปโป๊อะไรไม่เคยไม่เคย
โพสในกลุ่มอะอะไรอะ ตรงใครโพส
เฮ้ยผมไม่ได้โพส
ไม่โพสเหรอ
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
แล้วใคร
เออ
ขยันพีพียังไงนะ
ไม่รู้
ผมไม่ขยันรับให้บ่อยแล้ว แล้วมันมีหินส่วนเกินมาแล้วคุณก็ทุบดิ
นี่ไงเนี่ยส่วนเกิน
บ้าจริงโตแล้ว
จะล่วง
อะไรเรื่องอะไรมา
อ่ะทีพีอีกรอบ
อย่ารับเลยอย่ารับรับไปแล้ว
เฮ้ย
อยู่ตรงนี้แหละ นี่ก็เล่นจังเลยนะ
โคตรสนเลย เดี๋ยวเราทำด่านเล่นดีกว่า เฮ้ยอย่าหล่นเลย
โอ้ทั้งกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆนะฮะ
อู้ อุ้ย ไม่ตาย
คุณเคยเห็นพี่สเกลตันใส่ชุดไดมอนด์ไหม
ไม่เคย
ไม่ต้องเคยแล้วล่ะ
ไหนวะ
แผ่นเสียงนี่แผ่นเพลงนี่มันปกติมันได้มาจากไหนอะในใต้ดินดินเจียป่ะ
น่าจะ
น่าจะมีมั้งแต่ว่ามัน ไม่รู้เหมือนกันนะไปดูในวิกิวิเดียอะไรมาในเน็ตนะในครูของครูอังคณาเขาฮะก็ เขาบอกว่าหลักการที่ได้แผ่นเสียงมาต้องให้
เฮ้ย
ที่ skeleton ของเราครับยิง creeper ให้ตายฮะแล้ว creeper ก็จะ drop ของมานะครับ drop เป็นแผ่นเพลงฮะ
ลงไปเลย
เป็นการเฮ้ยอย่าล่นนะไปจีบเอาไว้โชคดี
<laughs>
นี่ขยันตีห้องเป็นนักตีอะครับ
เอ้า เกือบตาย
เฮ้ยช่วยหน่อยดิรุธอย่าเล่น
ก็อยู่ ช่วยต่อบันไดอยู่
power stone ใกล้หมดแล้วในกล่องมีเหลืออยู่ปะ
มีมั้ง
มีมั้ย
ผมมีอยู่อีก1 2 4 5 6 7
กี่ชุด
8 8ชุด
ก็ใช้ได้อยู่
พอแล้วมั้ง
อะไรเนี่ย
สูงไปแล้ว
นี่ก็พอมั้งเดี๋ยวเราก็ลอง
ไม่ตาย
เดี๋ยวผมลองกดทับโฮมแล้วไปใส่ชุดเกราะเหล็กมาดูแล้วลองโหลดดูถ้าเกิดมันเหลือแค่หลอดเดียวก็ถือว่าโอเคละ
ได้เลย เดี๋ยวไป
ทับโฮมอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยใครมันโด้หมูไก่หมดเนี่ยอย่าให้รู้นะ
ตีแม่ง อ้าวรองเท้ากูหาย ชุดกู
บ้าจริงรองเท้าหาย ของแพงนะเนี่ยเรา
กางเก
นี่ก็
งกูหาย อยู่ดีๆมันเด้งเข้าตัวกูเฉยเลย
ตายกระตุก
ป้าบูแม่ง ป้าปัดลบจ้า จ้าจ้าโห
เฮ้ยยูอยู่ไหนยู
เฮ้ย
สับโดดว่าจะตาย
บันไดสุดแล้วน่ะ
อยู่ไหนตัวนี้ไอ้นี่โซนชอบโซน
อะไร
ถ้าก่อนคอยเป็นลิงเหรอครับโซนที่หายครับ เราจะลองโดดกันดูนะฮะ มันจะฆ่าตัวตายแล้วนะ ลาก่อน
เฮ้ยรอก่อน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 
ลาก่อนนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เคยเห็นคนบินได้ไหม ได้ฆ่าตัวตายแล้ว ไม่ตาย โอ้ไม่ตายอ่ะ
เออ อ้าว
ต่ออีกต่ออีกอ่ะไอ้ตายเลย
กูตาย
เหลือ4หลอดอ่ะมั้ง
กูตายอ่ะ
อ้าว
รับดิ
แล้วมี
เอาเกาะหาย
เมื่อกี้กดทับโฮมมา
เออ ไม่เกาะหาย
ก็หายก็เอาไปกล่องดิมิ้งเยอะ
กูไม่ได้ใส่เกาะวะ
รถคุณทำไอ้ครับท่อดิท่อส่งอ่ะ ใช้เหล็ก
เขาส่ง
ใช้เหล็กกับกล่องอ่ะแค่นั้นแหละ
เหล็กกับกล่อง
เออ
ไม่เป็นวะ
เอ้ยเดี๋ยวผมบอกให้
เดี๋ยวรอแป๊บ อ่ะทำไงแป๊บนึงหาเหล็กก่อน เหล็กอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ
เหล็กก็อยู่ในกล่องเหล็กอยู่ในคลังใหญ่อ่ะ
ทางใหญ่อะ
เออ เดินเข้าไปในประตูมันอยู่แถบขวา
โอเค รู้แล้วครับรู้แล้วรู้แล้ว จ้า อ้ว ทางขวาทางขวาทางเอา แล้วก็ไหนอะ ยังไม่เห็นเลยเนี่ย ใช้ได้มั่ง เฮ้ย
เจอไหม
ไม่เจอ อ๋อเจอแล้วเด็กใช้กี่อัน
เออ ประมาณแป๊บนึง ท่อส่งใช้ประมาณ
ไม่ต้องหรอก หยิบมาหมดแล้ว
เออหยิบ
ทำอะไร มั่ง
มาชุดหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆชุดหนึ่งเหล็กชุดหนึ่งอ่ะ
เออ อ่าฮะ
แล้วก็กล่องคราฟเอาเองคราฟเลย
กล่องคราฟเหรอ
กล่องธรรมดากล่องที่ใส่ของอะไรเนี่ย คราฟมา
โอเค ใช้เยอะไหม
เอา64
อ๋อ64อัน ได้เยอะ
ก็ต้องได้แล้วไม้มีพอ
พอดิ ครับไงวะ
บ่าจริงไอ้ครับไม่เป็นหรอ นี่ก็หมู่บ้าน NPC นะครับยังทำไม่เสร็จนะครับมันดูเละเทะมากก็หาเวลาว่างเดี๋ยวค่อยทำนะ
หมดแล้วว่าไม้ได้มา8อัน
เออเอากล่องเขาไม่มีอ่ะคราฟเลยเออกล่องคราฟใช่ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวขอโดดฆ่าตัวตายแป๊บนึง
ได้
ไม่ ตาย <laughs> ยิง
แมว มี12อัน มี12อันอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมลงไปช่วยเคลียร์ ดี
ครับไงอะ
นี่มานี่มานี่มานี่ โยนเหล็กให้ผม เก่ง
เหล็กก็เหล็ก อ่ะ
ครึ่งหนึ่งอ่ะคนละครึ่ง
ยังไงวะอ๋อ เอาไปให้ไปครึ่งละ เอากองไปคนละครึ่ง กองไป
ให้ผมมาแล้วเหรอ
ได้ยัง ได้แล้วให้ไปแล้วอ่ะ
ดูว่า
เหลือครึ่งผมบักแป๊บหนึ่ง อ้าวของไม่มีเลย อ๋อ
แล้วตรงเมื่อกี้เกมมันค้างว่าไง
ไม่รู้อ่ะอ้าวอยู่ที่ผมหมดเลยเนี่ย
มา ครับผมมา
ไหนวะเครื่องแหลก
โอเคก็ วิธีการทำท่อส่งนะฮะก็เอาเหล็ก
ครับไงบอกด้วย บอกรถ
iron นะครับวางเป็นข้างบน2ช่องนะครับข้างละ2ช่องข้างบนสุดนะฮะ แล้วก็ล่างสุดตรงกลาง1ช่อง ทั้งหมดใช้5ช่องอะฮะ
ยังไงวะ
ขวาบน2ช่องบน
ขวาบน
สองเหล็ก2อันอะขวาบนแล้วก็ขวาซ้ายบนสุด2ก้อน ล่างสุดก้อนเดียวล่างสุดตรงกลางก้อนเดียว
ขวา ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้าย ยังไงวะ
ซ้ายขวาวางช่องละ2ก้อนอะช่องละก้อนหนึ่งอะ
กูทำไม่เป็นครับกูทำไม่เป็นครับ
ทำเองครับ เอาไว้ค่อยดูไอคลิปพอลงยูทูบก็ทำ ไม่ก็ดูในตารางการคราฟก็ได้
เอาไปทำ เฮ้ยเออว่ะลืม
นี่ครับวางอย่างนี้แล้วกล่องวางอย่างนี้ครับแล้วก็จะได้ลูกสูบมานะไม่ใช่ นะเขาเรียกว่าอะไรนะท่อส่งฮะ
ลูกสูบ เออ
เรียกว่าอะไร
จอไปจ้า
hopper ฮะ
นี่น้ำปิ้งเลยนะ ยาลาลา
ได้แล้ว
อร่อย
โอเคแล้วก็ได้มาพอสมควรละ
มันแหว่งอ่ะ
ไปแล้วฮะ
ที่ทำมันแหว่ง
อ๋อ ป้า รู้สึกว่าคลิปนี้คุณจะไม่ค่อยช่วยอะไรมากมายนะ
เหล็กอ่ะ ขุดมาเล่นๆงั้นอู้เจอดัน
ไปเติมต่อให้เสร็จนิดเดียว
เจอดัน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 
ครับ ได้นะ
เจอดันน่ะ
ไป มาเซโย
อะไรไม่เล่นแล้วเก่าแล้วคึกแล้ว
ก็วอตเนี่ย
อยู่ไหนอะ
กำลังไปต่อเพิ่มอยู่แป๊บนึง
โอเค
เอ็นยังไฮ ยู ผมอยู่นี่ครับ
ว้าว โอ้ว้าวมันฉุกนะฮะ อู้อู้
แบบไม่โหลดเลย แค่นี้ก็พอละสูงพอสมควร
เดี๋ยวเราทำของเล่นกันไหม
ที่ monster จะหล่นลงมาตาย
ทำของเล่นกันไหม เอ้า
เว้นกรรมเว้นกรรม เอาบันไดข้าไปไม่ต้องฮะ
ไหนอะ
ไม่ต้องฮะไม่ต้องฮะได้แล้ว
เอามาดิ เกือบหล่น
อีกนิดนึง อันนี้เขาเรียกว่าคนชำนาญในการต่อบล็อก สมมติว่าผมลองทดสอบกระโดดฆ่าตัวตายดีไหมคุณลองกันเลย <laughs> ฆ่าตัวตายดีกว่า
โอ้ โหผมไม่
จังหวะนี้
มีเกาะไม่มีเกาะ
โอ้ยตายแน่เลยไม่ยอมฆ่าตัวตายแล้ว <laughs> รู้แล้วครับจังหวะนี้ต้องตายนะหล่นลงมาต้องตายมันสูงง่าย
ไม่ตาย เฮ้ยไอ้เหี้ยหล่น
ไม่ตาย เตรียมขึ้นอ๋อขึ้นละขึ้นละ
ตาย ไม่เหลือ
ขึ้นละ โอเคทำเสร็จแล้วต่อไปก็เอา cover
เอากล่องก่อนเอาเกาะก่อน เกาะไม่มี
ว่างๆก็ทีพีไม่ได้นะ <laughs>
นี่
เอา pickaxe มา pickaxe จ๋า
โอ้มืด โอ้มืดโอ้มืด เอาเขียงก่อน
เอาคุณอยู่บ้านใช่ไหม ไปวิ่งแมวผมไม่ต้องอะ
อยู่นี่
<laughs> ผมไม่เอาดีกว่า
เอาอะไรบอกมา
ไม่ต้องอะ
เอาอะไรก็ได้โอ้เอาอะไรอ่ะ
ระบุมา
pickaxe ก็อยู่นี่นะ เนี่ยพวกก็มี
ขอที่หน่อยนะ พวกมีอ่ะ แทนที่จะบอกกันก่อนนะ
ที่ตัว ที่ตัวเนี่ย
รับจีรับจี
รับไงอ่ะ
เฮ้ยยูรับดียูไม่ต้องฮะ <laughs> เดินแล้ว นี่คือความขี้เกียจนะฮะ โอ้
วะลี่ แป๊บนึงลองไปโดดก่อนมาตายป่ะ
เฮ้ยไม่ต้องละไม่ต้องละอันนี้ชักเล่นละ
จ้า จ้าพี่ไปหามันก่อน
ก็มาต่อกัน ก็เมื่อกี้ฮาร์ดช่องฮาร์ดดิสก์เต็มนะฮะ
ยังไม่ไปเลยเนี่ย
เก็บคลิปไว้อยู่ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวขึ้นไปดูดให้ไปดูให้ว่า
เจอแล้วไล่ฆ่ามัน
ที่ไหน
เก็บไว้ไม่ได้ เวลาคนทีพีมามันต้องรับถ้าอยากรับก็ไปที่สปาแล้วก็กดรับมัน <laughs> ไม่ได้กินเกียนเลยเวน
อุ้ยบ้านใครวะ ว้าวไปถึง
ยังไงดี
ไปเล่นก่อน นี่บ้าน NPC บ้าน NPC
วางไงดี ปึ๊บรู้ว่า
บ้าน NPC บ้าน NPC บ้าน
ว่ายดีครับไม่เคยเห็นไง ที่เพิ่งเคยเห็นว่าบ้าน NPC นะ
ไฮโยวัดดีครับ สวัสดีครับ เข้าได้ด้วย อย่างนี้ต้องโดครับโดโดโด
โอ้ยมาผิด ที่ฉันทำอะไรเนี่ย
ฮะ ทนอยู่
ไอ้กดชิป
เอายังไม่เอากูเข้าโพอีกกูกระโดดโดดโดด
ไงดี ผมน่าจะแหลกแล้วรู้สึก แป๊บนึงนะแป๊บนึงเข้าเกมมาต่อนะครับจากเมื่อกี้เกมมัน ค่อนจะแหลกนะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวไปแอดกูรถเข้าโปรเทค นี่ครับโปรเทส
ว้า
กดปักไปนะครับเราอยู่หน้าบ้านแล้วก็จะแอดใครเข้าบ้านก็ PS
ฉันมีของเล่นแล้ว ของใครอ่ะ นี่บ้าน NPC เหรอ
ADD
NPC ของใครอ่ะบ้าน NPC อ่ะ
แล้วก็ เอโซนาแล้วชื่อเพื่อนแล้วนะครับ ใส่ไป ใช่ไหมเอโซนา
เพื่อนโดน
199จึ๊บเข้าแล้วนะครับก็อีกคนหนึ่งจะไม่บอกเป็นใคร
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วเฮ้ยอยู่เรียบร้อยแล้วอยู่ ก็ไปทำต่อ เมื่อกี้เกมมีปัญหานะฮะ ไม่เกี่ยวเซิร์ฟหรอกเกี่ยวเครื่องผมเนี่ยแหละ
เฮ้ยหล่น
ทีมัน นั่นแหละเก็บ
เป็นนักดำน้ำเนี่ย
ไปแล้วเก็บของแล้วของให้หมด
ไปแล้วไปแล้วไม่สนละ
ตอนนี้ ตัวรับ เวลาการหล่นแรก
ทำอะไรอ่ะ
รู้เอง
เออไอเอามาทำมั่ง ทำมั่ง เร็ว
ชิปกดชิปที่ตรงเนี้ยชิปแล้ว
รู้แล้วเล่นเป็นทำเป็นทำมาเร็วๆ
หมดแล้วเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปทำเพิ่มก่อน
โอ้โห มีอันหนึ่ง ใครทีพีมาวะ
กล่องเราก็มี พอ
มีคนทีพีมา
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับไม่ต้องรับ
แป๊บนึงแกล้งก่อน
ปล่อยไว้
เดี๋ยวรับมันก่อน
รับเดี๋ยวมัน
แกล้งมันมาอยู่ที่สปาวแล้ว มันไม่มีนี่หว่า
รับช้าเกินมาก น่าเกลียด โหเหล็กนี่ ไม่ค่อยพอเลยนะเรา
รับด้วยรับตีเอ้ยรับด้วย
คุณเหรอ
เออกูเอง
เอาเหล็กเพิ่มก่อน ต้องใช้เหล็กคุ้มค่านะครับ โอเคฮะก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทำมาถึงขนาดตรงนี้แล้วเนี่ย
ทำไม่เป็นอ่ะตรงเนี้ยทำไม่เป็น
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่จังหวะนี้ เฮ้ยอันนี้ก็ขยันตี แม่คุณเป็นนักตี เนี่ยขุดตรงนี้ไปเลยขุดไปเลยช่วยขุดหน่อย
ขุดไปไหนอ่ะ
ขุดไปไหนถามได้ เอาขุดเป็นข้างล่างจะเป็นห้องกว้างๆอ่ะ นี่นะพี่เนี่ยแค่ตรงนี้พอตรงนี้พอ แค่ตรงนี้พอ ให้มันสมมาดุลกันนะ
ผมมาดุลที่ห้อง หลัง พัวพังพัวพังพัวพังพัว
พ่อส่งหมดเดี๋ยวไปเอาต่อ
อะไรอ่ะ ไอติมเมย์
ใส่เราต้องใช้เหล็กให้หมดเลยมั้งเนี่ย จังหวะนี้ เหล็ก
โอเค
แยกเหล็กก็มีจำกัดนะเดี๋ยวค่อยไปขุด แล้วไม่ก็ซื้อจากสปาวอ่ะสุดอย่างสบาย คุณรู้ครับในครั้งใหญ่มีเหล็กเหลือไหม
เหลือชุดหนึ่ง
โอเคพอได้อยู่
เอาไอ้นั่นมาด้วยที่ขุด
Pickaxe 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 แบบไหนอ๋อ pickaxe มันก็มี
ไม่ใช่ พั่ว
pickaxe เดียว
พั่ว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 ไม่ต้องละกูมาแล้ว ย่าย่า
โอ้อยู่ไหนจ้าเหล็ก
พั่วอยู่ไหน
เรามาครึ่งเดียวพอ
ไม่วะพั่วหมด แอดมินเมย์นี่หว่า
ข้องปัญหาอะไรครับคุณรุ้
อะไร
วอสดิ นี่ก็ถามแต่
นี่ TNT
อ้าวเหล็ก แย่ โอเคได้แล้วมาทำอะไรครับ สั่งครับแทนจะบอกก็ได้ว่าจะเอาก็หยิบไปให้ฮะ ไม่ต้องเกรงใจกันหรอก
ก็ไม่หยิบเอง
เราเป็นคนบ้านเดียวกัน
บ้านกัน
นอนคนละเตียง
แค่มองแค่มองแค่มองตากัน ตาก่อนตาก็จ้าจ้าหันมานี่นี่
บ้านในไมค์คราฟนะ ไม่เป็นคนบ้านเดียวกันแบบ
หันมาดิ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  หันมาดิ หันมาดิ
เอ้ยอันนี้ก็ สวัสดี
เน็ตจะลงยังไงเนี่ย
ขุดต่อไปขุดต่อ ไปขุดต่อจังหวะนี้ ลงไป ยึบอ๋อ เนี่ย
เลิกแล้ว
เนี่ยเอากล่องมา
เลิกแล้วนะ
โอเคครับ ได้แล้วเหรอ
เออ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็
รอแป๊บนึง
ไม่เป็นไร คุณรู้ครับเลิกไปก่อนเลยผมนี่หว่า
คลิปหน้า โอเค
ตรงไหนจุดศูนย์กลาง
คนละ30บายบาย
นี้สินะ บายฮะคุณรุ้เลิกไปแล้วนะครับ
บายบายบาย
อ๋อปึ๊บวางวาง วางไม่ได้ วางไม่ได้ วางสิ วางสิ วางละ โอเคฮะ เรียบร้อยแล้วกล่องของเรา ปึ๊บ ร้อย ปึ๊บ ข้างล่างเนี่ยปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำบอลนี้ ขึ้น เจ๋ง ปึ๊บลงไปก็ติดใช่ไหมฮะ ว่าแล้ว บันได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 อยู่บน ไปลงติดตรงนี้ บ้าจริง รับเชิญเราไปแล้วฮะเราเดินไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็มาต่อใน part ต่อไป pickaxe นี่ไง pickaxe เรา pickaxe โอเค บอก เราทำแบบเฉยๆกันนะครับแบบนี้ เราทำแบบ เครื่องปั๊มของแบบเฉยๆไม่มีอะไรมาก งานนี้เราก็ไม่ค่อยสมประกอบเลย ไม้ให้ดีกว่า copper โอเค ใช้อันเดียวครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับไว้เจอกัน นะฮะ ไว้เจอกันครับหน้านะครับวันนี้ก็ เวลาก็มากพอแล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็สวัสดีครับ บาย บาย